สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ เอาละฮะหลังจากที่อัปเดตมาแล้วนะ ก็มีโค้ชคนใหม่เข้ามานั่นคือ Johan Cruyff นะ นี่ก็เป็นร่างคุมบาซ่าตั้งแต่ปี 9192 นะ ก็มาด้วยสไตล์2 boost ถือว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยนะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก็มาต่อกันเลยนะ ทำไม Johan Cruyff ร่างนี้ถึงคุ้มกว่าร่าง พวกที่ต้องเสีย1,500 ทองในการซื้อนะ ก็จะมาอธิบายแบบง่ายๆเลย นี่ฮะ อย่างเช่นคนนี้นะ ก็จะเป็นสไตล์เอาไวต้องเสียทั้งหมด 1,500 ทองถึงจะได้โค้ช2 boost อ่ะ แต่บวกกับนักเตะด้วยอ่ะบางตัวเราไม่ต้องการอะไรแบบนี้อยากได้แต่โค้ชนะแต่ต้องจำใจเสียทั้งหมด 1,500 ทอง นะในการที่จะเอาโค้ช2 boost ก็ถือว่าแทบร้องไห้นะ แต่ว่าหลังอัปเดตนะผมโหดีใจนะ Johan Cruyff ร่างนี้นะร่างคุมบาร์เซโลนาปี 9192 นี่เป็นโค้ช2 boost นะ แล้วก็จะมาด้วย สไตล์ Position Game 89 นะ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่สูงสุด ในสไตล์โค้ช Position Game แล้วนะ แล้วก็พ่วงมาด้วยเอาไว้81 ที่พอเล่นได้อยู่นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดานะสำหรับโค้ช Johan Cruyff นี่ฮะก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์นะ คุมบาร์เซโลนาปี9192 นะ ใครเกิดทันก็น่าจะรู้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ ก็อายุ 45 ปีนะ Johan Cruyff แต่ปัจจุบันเนี่ยไปแล้วนะไปสวรรค์กันแล้ว แล้วก็นี่ฮะก็ จะเสริมด้านพลังเรื่องพวก midfield กันด้วยนะ ตัวรุกอะไรพวกนี้ด้วยนะ ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อย่ามา boost อ่อน แล้วก็มาดู booster นะ boost ก็จะมาด้วยเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลแบบปกติบวก1 jumping การกระโดด ซึ่งจะเหมาะสมมากเลยนะสำหรับกองหลังที่มี jumping เยอะๆนะ หรือว่าผู้รักษาประตู ที่ jumping ไม่ค่อยเยอะแล้วบวก boost โค้ชตัวนี้เข้าไป ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะปรับเป็นสไตล์ Position Game นะ นี่ โอเค เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่ามันจะบวก boost สักเท่าไหร่นะ โอเค มาดูโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะ ร่างนี้นะ นี่ก็บวกในการเลี้ยงบอลแบบปกติบวก 3 นี่บวกขึ้นมา 3 แล้วก็ jumping jumping อยู่ไหน โอเค jumping 81 บวกขึ้นมาเป็น 84แสดงว่าบวกแค่ 3 ถือว่าเอาเรื่อง หรือว่าจะเป็นคนนี้ นี่ฮะ ลูริเกอร์เนี่ยปกติถ้าเป็นโค้ชคนอื่นแค่99 นะ พอมันเป็น Johan Cruyff มันก็บวกพวก jumping อะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นstat 100 พอดีเห็นไหมถือว่าเอาเรื่องปึ๊บปึ๊บนี่อย่างเช่นเวอร์จิลฟานไดนี่ร่างนี้ ปกติถ้าเป็นโค้ชที่ไม่เกี่ยวพวกjumping หรือว่า speed ต้น speed ปลายอะไรพวกเนี้ย ก็อยู่แค่ 100 นะนี่ก็มาบวก jumping ขึ้นเป็น 91 เลยนะ ก็เลยขึ้นเป็น101 ที่จริงเวอร์จิลฟานไดมันก็ขึ้นโค้ชชาบี้อลองโซก็ขึ้นนะ โค้ชซิโมเน่ก็ขึ้นนะซิโมเน่อินซากิก็ขึ้น ก็ถือว่าเอาเรื่อง หรือว่ามาดูกูตัวนะ ประโยชน์ของมันอยู่ที่นี่นะสำหรับผู้รักษาตัวที่ตัวสูงใหญ่แต่ว่า jumping ไม่ค่อยดีนะ มันก็จะบวกเพิ่มมานิดนึงนะก็พอใช้ได้ หรือว่าถ้ามีผู้รักษาประตูที่มี jumping ดีๆหน่อยมันก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะถือว่าเอาเรื่องนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนนี้นี่ คนนี้ก็มี jumping ที่ 70 กว่าๆนะก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่ฮะลงมาเลยดูที่ jumping ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ฮะ jumping ปกติแค่ 79 นะ นี่ก็บวกขึ้นมาเป็น82อุ้ยเอาเรื่องจัดนะโดดกันมันแน่นอนนะเซฟไม่เซฟไม่รู้แต่ว่าโดดไปก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าโดยปกติตัวผมใช้ให้เป็นร่าง bug ร่างนี้แล้วกันนะที่บนกุตัวนะ ประมาณนี้แล้วนะ โอเคฮะต่อไปนะ ก็จะไปรีวิวใน rank ให้ดูเลยว่า Johan Cruyff นะ โหดแค่ไหนคุ้มแค่ไหนหลังแน่นไหมบุกมันไหมไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงนรกแตกกันนะ คนกำลังแย่งชิงกันขึ้น rank อยู่นะ ก็เจอแต่พวกคนโหดหน่อยนะโอเค เราก็มาเช็คสภาพทีมเรากันก่อนว่า จะไหวหรือเปล่า โอเค ทีมเราก็ฟิตพอตัวอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาคนที่ฟิตๆลงหน่อย วันนี้ใช้เป็นเชดนี่เดี๋ยวนี้คาวาคาวอาเธอร์ โอเคแฟรงค์วิลลี่อเล็กซานเดอร์โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูทีมเขาหน่อยแล้วกันนะ ว่าจะโหดแค่ไหนนะ โอ้โห ถึงกับร้องฮะ เจอ โอ้โห เนมาร์ ซูเรส เลียวเนลเมสซี่ เจอลาดแฟนลัมพาร์ด โอ้ย เอาเรื่องนะ แต่เราก็สู้ครับไปดูกันเลยดีกว่า มาดูกันฮะว่า Johan Cruyff เราจะเด็ดแค่ไหนนะ โอเค วันนี้ก็มาด้วยสไตล์ Position Game แผนก็ 4-2-3-1 นะ เล่นริมเส้นเป็นหลักนะ แต่ตอนนี้ขอบุกตรงกลางหน่อยวันเปริสิต แหมไม่ได้ฮะโดนเตะทิ้งขึ้นมา บอลอยู่ที่โรดี้ แฟรงค์ลิเวอรี่ออกข้างมาให้เดนนี่คาวาคราว แซดนาบี้แทงมาลูกนี้แหม ยังได้อยู่ฮะ เปิดมาลูกนี้ยังติดบล็อก เตะทิ้งขึ้นมา โอเคสัมผัสแรกที่ ได้ลองโค้ช Johan Cruyff นะ ก็ถือว่าบุกเร็วดีนะ เกมรับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอเค อาร์เธอร์วิ่งไล่บอลอยู่ ไปขึ้นมาที่โรดี้ ต่อบอลถือว่าใช้ได้เลย ออกข้างมา ปึ๊บยกมาลูกนี้อเล็กซานเดอร์แหม่เกือบเข้าถึงนะ โอเค ผ่านมา 15 นาที หลังจากที่สัมผัสลองเล่นดูก็ถือว่าใช้ได้นะ เกมรุกมันดีนะเคลื่อนเกมเร็วดี โอ้โห ปรับแต่งทีมอีกแล้ว เดี๋ยวขอข้ามช็อตนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ขอใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะ โอ้คนยืนเรียงแถวหน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปาดเข้ามา หม่งไม่เข้าเลยฮะ ออกมาที่ แฟรงค์รีแซดนาบี้โยกมาลูกนี้ก็เรียบร้อยสิครับ อเล็กซานเดอร์ก็หม่งเข้าไปนะ ถือว่าเอาเรื่องนะ บวกกับ jumping ด้วยนะ โอ้โห ประโยชน์ทั้งทีมนะ ถ้าใครเป็นสายหม่งนี่ยิ่งชอบเลยนะ
After 19 minutes is
โอเค
number 17,
ตอนนี้เราก็ขึ้นนำมาแล้ว1-0
Alex Salas.
โอเค ถือว่าใช้ได้ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ฮะสำหรับ500ทองที่เสียไป โอเค บอลอยู่ที่หลุยส์ซัวเรส เนมาลูกนี้ อุ้ย เอาไม่อยู่ เสี้ยววินาทีจริงๆนะ โอ้ เจอเนมาร่างนี้ฮะ เรียบร้อยเลยฮะ เช็ดนี่ยังไม่อยู่ฮะ ก็ต้องนะทำใจกันไปนะ ตัวเราสู้ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ
After 22 minutes is
เราก็ต้องสู้ด้วย ระบบ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอาใหม่ฮะ โดนเนมายิงก็ถึงกับร้องนะ อาเธอร์มาที่โรดี้ อาเธอร์มามูซ่า อีวานเพเรซิต ขอม้วนรอบนึงหน่อยไม่ได้นะเจอ เปเรติแย่งไป เข้ากลางมาฮะโรดี้ อาเธอร์มามูซ่า โอเคสวยบอลอยู่ที่แฟรงค์ลูเบอรี่ออกข้างมา แซดดาวี่ดึงจังหวะหนึ่งจังหวะ คาวาคาวิ่งมาแล้วก็เปิดมงสิครับแบบนี้แหมไม่เข้าหัว ซ้ำที่ลูกหนึ่ง ยิงยังติดบล็อกอยู่ แต่ที่มาฮะเราได้ทุ่ม ขอหาตัวทุ่มหน่อย แหม ปีกกันดีเหลือเกินนะ โอเคฮะทุ่มมา ก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมอยู่นะ ทุ่มมาที่อีวานเปเรซิตอ้าวยืนนิ่งแบบนี้ ขอหน่อยแล้วกันนะ ติดเซฟดีได้อุ้ยเอาเกินเอาเกินเอาเรื่องเกิน โอเคฮะเขากลับมาแล้วฮะ นี่โอเครู้สึกว่าเกมไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาน่าจะเปลี่ยนระบบแล้วนะมีเน็ตใครเน็ตมันแล้วนะไม่ใช่ เหมือนสมัยก่อนโอ้แทบร้องโหม่งยังเซฟอีก เอาเรื่องจัดนะ ดีด้า ก่อนอยู่ที่โรดี้ โรดิเกอร์ฮะค่อยๆแทงช่องมาของเต้ขึ้นหลังมา ออกข้างมาที่อีวานโปเรซิตไปลูกนี้ไม่ได้ โอ้โหถูกแย่งไม่ได้ฮะโดยเรียวเรเมสซี่ แต่นี่คำว่าข้าวออกข้าง แซดดาบี้ รอดึงจังหวะอยู่แต่นี่คำว่าข้าวเติมเปิดลูกนี้ให้อาเล็กซานเดอร์แหมหมงไม่เข้าหัว และเป็นเกมโต้กลับเนย์มาร์แทงมาลูกนี้สบายฮะเกมรับดีอยู่แล้วนะถือว่าเอาเรื่องนะเกมรับเล่นง่ายอยู่ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปฮะทีมเราก็ยังเสมออยู่ที่1-1โอเคฮะก็มาดูครึ่งที่2กันต่อ ก่อนอยู่ที่ โรดี้ออกข้างมาอีวานเปเรซิต อาเธอร์มามูซ่า ก็มาอังโกโลกองเต้ ก็พยายามเจาะนะเจาะริมเส้นเป็นหลักนะ ช่วงนี้ก็ตึงๆกันหน่อยนะขนาดแค่ดิวิชั่น4ก็เอากันแล้วนะช่วงนี้ ออกข้างมาฮะบอลที่นี่เนย์มาร์ โอเคดักสวยเดนนี่คาวาคาว โอ้จะโดนหลุยส์โซเลสหรือเปล่า เข้าบอลหนักแน่นดี และเป็นเกมโต้กลับแล้วบอลอยู่ที่แฟรงค์ลิเบอรี่ ออกข้างมาแซดดาบี้ จะข้ามฟากหน่อยไม่ได้ โอเคสวยฮะเดนนี่คาวาคาว โยกข้ามฟากมา
The attendance for this match was 71,898.
บอลอยู่ที่โรดี้ ปึ๊บปึ๊บฮะ แม่ ก็พยายามอยู่นะ โอ้ย เสียบอลจนได้ฮะ บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ แทงมาลูกนี้ริโอเนลเมสซี่จะเปิดหรือจะเลี้ยงเขาตัดในโอ้ยปั่นลูกนี้ติดบล็อกอยู่ แม่เขาก็คลึงเราอยู่นะช่วงนี้ เปิดมา เซฟได้ฮะเชฟนี่ เอาโอ้โหเขาลงตอนเด้ฮะติดเตะแฟรงค์แลมพาร์ด บอลที่มาโอ้โหเจอคลึงแล้วฮะ โอเค ออกข้างมาเบเนติโอเคเปิดติดบล็อกอยู่โอ้โหไปไม่เป็นแล้วฮะ เจอคลึง แล้วเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่แซดดาบี้ แซดดาบี้อากุรุกองเต้เลี้ยงตัดเข้าในมา โรดี้ ออกข้างมาสวยฮะอาเธอร์มามูซ่าโอ้โหเจอตัดหน้าได้ ลีโอเนลเมสซี่เลี้ยงเข้าตัดในลุยซัวเรส แทงลูกนี้ยังติดแดนนี่คาวาคาโอ้โหเตะทิ้งกันไปก่อนแล้วโอ้โหเจอคลึงฮะ ไม่ได้หายใจกันเลยโอ้โหส่งยังติดอยู่ฮะต้องเล่นเกมล้ำก่อนนะโอเคสวย แฟรงค์ลี่ออกข้างมา อีวานเพเรซิตแทงเข้ากลางมาลิเวอรี่ แหมโอ้โหเจอ pressing เร็วฮะเอาคืนได้เหมือนกันนะ สวยฮะ ออกข้างมาแล้วอาเธอร์มามูซ่า ยังไปไม่ได้อีวานเพเรซิตเลี้ยงตัดเข้าใน เปิดมาลูกนี้ให้อเล็กซานเดอร์หมุนชนเสาแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยฮะ แหมกว่าจะได้นะเจอคึงตั้งนานนะกว่าจะ หายใจทันนะโอ้โหเกือบฮะโอเคฮะเราขึ้น
After 87 minutes is
นำแล้ว2-0จากอาเธอร์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟรังลิเวอรี่ออกและเอาเวดดี้ชาไนเดอร์ลงมา ต้องมาต่อเกมรับกันต่อฮะ แทงสวย แซดดาบี้ทดเวลา1 นาที แดนนี่คาวาคาวแดนนี่คาวาคาวเลี้ยงขึ้นมาตัดไม่ได้เลี้ยงตัดเข้าในจะส่งเข้ากลางมาแล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ นะกลับมาชนะได้นะ2-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการรีวิวโค้ชใหม่ล่าสุด Johan Cruyff นะร่างคุมบาร์เซโลนาปี 9192 นะมาด้วย2 boost นะก็จะ boost เรื่องการเลี้ยงบอลแล้วก็ jumping การกระโดดนะ แล้วก็มาด้วยสไตล์ Position Game ที่มี stat ถึง 89 แล้วก็เอาไหวนะ ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ เท่าที่เล่นมานะเหมือนเราเล่นเกมรุกเนี่ย เกมรุกเนี่ยเป็นของชาบี้อลองโซนะแต่ว่าเกมรับเป็นของแฟรงค์ไลกะนะเหมือนเอาสองคนนี้มารวมกันแล้วเป็นโค้ชนี่ฮะ Johan Cruyff เลยนะเท่าที่เคยลองเล่นมานะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะรีบจัดเลยนะแค่500ทองเองนะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะถ้าใครจะได้อยากได้โค้ช2บูนะไม่ได้ง่ายๆนะช่วงนี้นะ รีบจัดเลยนะแค่500ทองไงช่วงนี้ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ